เลย
ยามมื้อ อยู่กับเขาก็ไปหารับไปเฮ็ดหยังไปหาล้างส้วมรับทำความสะอาดบ้านห้องน้ำเขา
ประเทศนั่นนะ
บ่ได้อยู่ซื่อนะ แต่ว่าค่าเงินก็ซ้ำกันกับเราล่ะมั้งเงินโค เงินโครน
อืม
เงินโครน1โครนต่อ3 บาทเสมอ ลงคักลงแน่ โครนนอร์เวย์2930ตรงนี้มั้งเนาะเอาไปละ โทรไปใส่ โครนนอร์เวย์
พระประแดง
ค
พระประแดงเริ่มหนาวแล้วเด้
ืน จากหนาวใส่ดอก
เริ่มหนาว ผู้สาว ผู้สาวไผ
คุณเกาหลีมันจะหนาวครับ ติดลบ
ผู้สาวผู้ใดคะ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับไม่หิวครับ
1 2 2
ผู้สาวไผ
3 4 5
แฟนเขาผู้สาวอ้าย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเรา
6 7 8 9 10 10 10คูณ8บวก 4 บวก4เท่ากับ88
จ่อยกับจ่อย สูตรพี่เต้งนี่โอ้โหหนูขายยาลดน้ำหนักได้เลย
บอก
เออ
ใส่มาสิบอกตะโดนแล้วเนาะ
เนาะ บ่ต้องแบบไปซื้อยัน
ทรมานเจ้าของ
บ่ต้องไปซื้ออิหยังก็ซื้อ
ต้อง ลดนั่นอันนี้
ไปซื้ออิหยังมากินแน่วะเทิงโกโก้เทิงอาหารเสริม ดึกลงไปมีแต่แก้มไข่ขึ้นไข่ขึ้น
เผาผลาญเอง
มาที่นี่จ่อยเองโดยอัตโนมัติ
คันอยาก
มีแฟนยังครับ
ขึ้นมากก็กินบัด
จ่อยอีกแล้ว
คันขึ้นอยากขึ้นมากคือเราก็กิน
แม่นผู้สาวหลอกโม
กินลงไปอีก
เว้าไป
240
สาวหลอกโม
ที่ก็ลดไปแล้วตอนนี้ว่า248
สาวล็อกโม
อยากกินง่ายก็อยากกิน
ล็อกได้เหรอ
160บวก88 248เอาไปใช้ได้นะแต่ต้องแข็งแรงสูตรนะ
ฮะ
ก็ใช้ได้ผู้ใดแข็งแรงอ่ะสำหรับ
เดี๋ยวก่อนเราว่าหนูอ่ะป่วยดูเข้าโรงพยาบาลดูมันก็เลยจ่อย
เดี๋ยวกินเขาเมื่อขาดประมาณ
เข้ามาแล้วค่ะ ป่วยนี่เป็นเพราะ
248กินมื้อละขาบมันก็เผาผลาญหน่อยเลยเผาผลาญแคลอรี่หน่อยมันบ่ล่ะ
หลัง ตอนนั้นแดงเจ็บคอเลยเนาะเจ็บคอหรือเปล่า
เผาผลาญนิดเดียวเผาผลาญเฮาบ่กินไปหลาย ก็เผาผลาญได้ส่ำนั้น10
จีบจนตายกับล็อกโม่อยู่ดี ใช่เหรอ
ทำได้จัก60กว่านี่เฮา
ลองเบิ่ง เขาไปอยู่ในใจแดงมีชุดสาว
88เรียนสมัยมาแต่เช้าแต่
รอเฮ็ดบัตร หนูว่าหนูเป็นโรคติดกาแฟบักคักขั้นรุนแรงเลยเดะบ่ได้กินแล้วจะปวดมาใส่ตาเลยนอนบ่ได้
6 8 2 1 2
นอนบ่หลับสอง นอนบ่หลับสองเทื่อแล้ว ข้างบ้านข้างบ้าน
8 ทำกันบ้าน
ข้างบ้าน มันนั่น เสียงไอ้นั่นมันบอกหนูมักเอาหูไปติดฝาไงเพราะว่าหนูเป็นคนมักนอนติดฝา
บอกค่อยๆแน่
โอ้ยพี่น้อง
ไปกิจกรรมยังไงค่อยๆหน่อย
สะเดือตก
ตัวใหญ่บ่สันนะ
ผู้หญิงเหรอ
เออผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงอวบอวบผู้ชายกะ
ยังเจอน้อยๆ
ผู้ชายกะบ่เดะผู้ชายกะ
88
สักลายตาสวดๆตัวดำๆนี่สักลายอยู่นี่
นั่นแหละมันพวกเอาเตียงพวกเว้นน่ะ เรื่องบนเตียง
บ่คล้ายๆบ่คล้ายๆก็แบบเตียงมันต่ำมาซื่อๆ
ค่อยๆแน่ เขาเฮ็ดอหย่าง ลอง
เออ
ตามมาตุกตักตัก
อืม
แต่ว่าเขาเห็นกันเขาบอก